หัวใจของว่าที่คุณแม่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสุขสุดๆ สำหรับแมท ภีรนีย์ นางเอกสาวชื่อดัง ที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกชายคนแรก กับสามีหนุ่ม เฟม ภีมเดช ซึ่งทั้งคู่ก็เรียกได้ว่า เห่อลูกสุดๆ เตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มที่ ล่าสุดแมท ภีรนีย์ได้ทำเอาแฟนๆ ใจละลาย ด้วยการอวดภาพลูกชายในท้องเป็นครั้งแรก ผ่านภาพอัลตร้าซาวด์สุดชัดที่โพสต์ในสตอรี่อินสตาแกรม โดยมีทั้งคุณพ่อเฟมและคุณแม่แมทที่แย่งกันลงรูป เพราะต่างคนต่างเห่อลูกเต็มที่ จากภาพอัลตร้าซาวด์นั้น บอกเลยว่าเห็นเค้าหน้าได้ชัดเจน ทั้งดวงตา จมูก และริมฝีปากน้อยๆ ที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ทำเอาแฟนคลับและเพื่อนในวงการเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น ว่าหนูน้อยคนนี้ต้องน่ารักเหมือนคุณแม่แน่นอน หลายคนยังชมไม่หยุดว่า นี่แค่ภาพอัลตร้าซาวด์ยังน่ารักขนาดนี้ แล้วตอนคลอดออกมาจะละลายหัวใจขนาดไหน เรียกได้ว่าอีกไม่นานเกินรอ แฟนๆ ก็คงจะได้เห็นหน้าทายาทคนแรกของแมทและเฟมกันเต็มๆ แล้วแน่นอนค่ะ